เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 30 มีนาคม 2563 ภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย สมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่ บริษัทสยามโกลบอลเฮาส์จำกัด และกองทุนชาวแพร่ร่วมใจต้านภัยโควิดนำหน้ากากอนามัยและเครื่องบริโภคมอบให้แก่จังหวัดแพร่ โดยมีนางการเปรมปรีชิตานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นผู้รับมอบ เพื่อนำไปส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจคัดกรองบุคคลที่เดินทางมายังจังหวัดแพร่ ในพื้นที่อำเภอเด่นชัย อำเภอลอง และอำเภอร้องกวาง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามมาตรการเร่งด่วนของรัฐบาล ซึ่งทางจังหวัดแพร่ได้มอบต่อให้กับนายอำเภอเด่นชัย นายอำเภอลอง และนายอำเภอร้องกวาง เพื่อมอบให้กับเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจต่อไป
น้ำเนี่ยประเดี๋ยวอาจจะ ได้ละคนละ รายการอีกอันนี้เลย ก็อย่างนี้นะคะ ทาน อันนี้ ขอจับ
ของสภาตอนนี้น้องแม่บอกว่ารออยู่จะมอบเป็นเจล
จะไปมอบ ให้กับโรงพยาบาลด้วย
ใส่ถุงละร้อยละร้อยเดี๋ยวจะได้มอบเลย
อย่างนี้ต้องอำเภอมาอันนี้ของอสใช่ไหม อันนี้อสนะมา
วัดตาลได้
ต้องอำเภอให้เหมือนกันหมดเลย
รวมเงินได้ขนาดนั้นเรามาซื้อ เรามีเงินก็โตต้องใช้ เจล
จะไปมอบ ให้กับโรงพยาบาลด้วย
ใส่ถุงละร้อยละร้อยเดี๋ยวจะได้มอบเลย
อย่างนี้ต้องอำเภอมาอันนี้ของอสใช่ไหม อันนี้อสนะมา
วัดตาลได้
ต้องคนละ นั่นแหละต้องอำเภอให้เหมือนกันหมดเลย
สนับสนุนโดย สวนอาหารระเบียงบึง มาร์คโฟพลาซ่า ปั๊มซัสโกเด่นชัย บริษัทรักษาความปลอดภัยสุรชาติจำกัด โรงพยาบาลแพร่ราม โรงแรมแพร่นครา ร้านแพร่วอเตอร์ 2000 ห้างหุ้นส่วนจำกัดสินชัยพาณิชย์แพร่ คอกพิษประเสริฐการยาง เมืองแพร่เฟอร์นิเจอร์ บริษัทแพร่ศิลาจำกัด สโมสรฟุตบอลแพร่ยูไนเต็ด เสียงแพร่ทีวีออนไลน์ ข่าวทันเหตุการณ์ ติดตามรายละเอียดได้ที่ หนังสือพิมพ์เสียงแพร่ วางแผงทุกวันที่ 1 และ 15 ของทุกเดือน และข่าวทันเหตุการณ์จากเสียงแพร่ออนไลน์ ได้ที่เพจหนังสือพิมพ์เสียงแพร่